ทุกท่าน ดิฉันสนธิกานต์ ศิริสลุง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้รับหน้าที่มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับความประทับใจในธุรกิจนะคะ อดีตของดิฉันนะคะ จบการบัญชีทำการบัญชีก็ทำแล้วค่ะ การตลาดก็ทำแล้วค่ะ ค้าขายก็ทำแล้วค่ะ เป็นแม่ค้าก็ทำมาแล้ว อาชีพปัจจุบันเป็นนักธุรกิจพร้อมมิตรอิสระเต็มเวลาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสนะคะ ให้ดิฉันได้ก้าวเข้ามารู้จักกับธุรกิจที่สวยงามนะคะ แล้วก็ยอดเยี่ยมมาก ขอขอบคุณคุณรัชกิจวรางพัฒน์น้องเบนพักขมลวรางพัฒน์และคุณแมวนันทนามงคลสามท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ดิฉันเลยนะคะ เป็นทั้ง downline ที่ดี ให้กำลังใจทุกอย่างสู้ คุณแม่อุทัยสิริสลุงค่ะ คุณแม่ดิฉันเองค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังนะคะ เมื่อก่อนนะคะทำงานค่ะทำงานมีเงินเดือนอยู่แล้ว ก่อนที่จะมารู้จักกับธุรกิจพร้อมมิตรนะคะทำงานได้ประมาณสัก4 เดือนได้นะคะ ก็คือผ่านฝึกงานแล้วล่ะ ได้เงินเดือนเดือนละ12,000กว่า ก็คือว่าถือว่าพอกินพอใช้เนาะไม่เป็นหนี้ใคร คุณต๋องกับคุณเบนได้โทรมานะคะ พี่สาเนี่ยมันมีธุรกิจดีมากเลยนะ คุณธนนท์ท่านเป็นประธานบริษัทนะ มันสามารถประสบความสำเร็จล่ายาวเลยค่ะดิฉันก็เข้าใจอะค่ะว่าธุรกิจเครือข่ายมันได้จริงๆ สุดยอดจริงๆ โดยคุณธนนท์เนี่ยฉันก็มั่นใจแล้วว่าสุดยอดธุรกิจจริงๆอะค่ะแล้ววันนั้นแต่มันมีข้อแม้ค่ะ แต่ฉันเพิ่งเข้ามาในเงินเดือนถูกไหมคะ ธุรกิจเนี่ยถ้าเราทำจริงจังมันได้จริงนะคะ เดือนละ10,000 20,000 30,000ดิฉันเคยได้มาแล้ว ตอนก่อนหน้าเนี่ยทำเทศบาลเนี่ยทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ ตรงนั้นทำเครือข่ายเหมือนกัน ได้มากกว่าเงินเดือนหลักอีก ดิฉันจึงเชื่อคุณต๋อง แล้วก็สมัครไว้นะคะ แต่ยังไม่ปิด PM นะ เพราะตอนนั้นยังไม่เข้าใจแผนก็สมัครไว้ก่อนค่ะ กาแฟ3กล่องใช่ไหมคะคุณต๋องคุณเบนซ์วันนั้นสมัครไว้ค่ะ ตั้งไว้ประมาณ6 เดือน ฝุ่นขึ้นเต็มเลย เป็นคนไม่กินกาแฟ กินไม่ได้ค่ะ ปวดสมอง แล้วก็มันเหมือนบีบหัวใจอะค่ะ บอกไม่ถูกแต่ชาอะไรอย่างนี้กินได้ ก็ตั้งไว้ก่อน เอาไว้ก่อนค่ะ เอาไว้ที่หลัง ตั้งไว้ที่บ้านดูไว้ พร้อมมิตร พร้อมมิตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่คิดไม่ฝัน น้องเรียนด้วยกันที่ทำงานนะคะ ถึงเวลาก็ไปรับบ่าย 3อะไรเงี้ย แล้วเอามาอยู่ที่ทำงาน เสร็จแล้ววันนั้นรู้สึกว่าจะเกิดโควิดระบาดลูกหลานที่ปิดเทอมกันตลอดเลยถูกไหมคะ ยาวเลยซีซั่นนั้น น้องไม่ได้ไปเรียน ผลสุดท้าย ต้องเอาน้องมาทำงานที่ทำงาน แล้วถามว่าเจ้าของบริษัทเขาจะพอใจไหมคะ ไม่พอใจใช่ไหมดิฉันก็เลยตัดสินใจลาออกมาเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือ เพื่อเลี้ยงดูลูก เลี้ยงดูลูกแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวเรือไปด้วย แรกๆมันก็ขายดีอะค่ะ มันก็ขายดีเนาะแต่ว่า เป็นโคกสลุงอะมันเหมือนหมู่บ้านปิด มันไม่มีรถผ่านเลย ดิฉันขายในหมู่บ้าน แรกๆโอ้ยอดดีมากขายดีค่ะ ชาพยอมก็วันละ100แก้ว ดีมาก ยอดมันตกลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนพูดกับแม่ว่าแม่ ถ้าวันหนึ่งอ่ะมันมีธุรกิจ เครือข่าย ที่มันสามารถ สร้างรายได้เสริม ให้กับลูกได้นอกเหนือจากร้านก๋วยเตี๋ยว นะคะ ลูกว่าลูกจะทำอีก เหมือนสวรรค์ได้ยิน คุณต่อกับคุณเบ้นโทรมาอีกรอบนึงวันนั้นจำได้ไหมคะฉันก่อนพูดก่อนหน้าแล้วกับแม่ ค่ะ ดิฉันก็เอามาเลยค่ะมาอธิบายแผนการตลาดให้ฟังแต่อีกใจหนึ่งมันก็ยังมีคำว่า ตอนนี้เราไม่ได้เป็นหนี้แค่ขายอย่างเงี้ยเราเลี้ยงลูกไปด้วยก็ดีไหมเพราะว่าหนึ่งบางทีเราไม่มีเวลาเต็มร้อยให้ทีมงาน กลัวค่ะกลัวทีมงาน ต่อว่าและน้อยใจในสิ่งที่ฉันไม่ได้ช่วยเต็มที่ วันนั้นก็มีข้อแม้แต่พอให้คุณต๋องก็พยายามอธิบายนะคะ ก็บอกทุกอย่างเลยว่าตรงนี้มันทำง่ายนะในเมื่อสาเนี่ยสมัครไว้แล้ว มีรหัสแล้ว ศึกษาลองศึกษาดูศึกษาเชื่อว่าสาทำได้เพราะก่อนหน้าสายังเคยทำได้เลยอย่างเงี้ยก็บอกนะคะว่าแผนของธุรกิจพร้อมมิตรเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสวยงามมาก ธุรกิจคะแนนซ้ายขวาไม่มีการตัดนะคะทุกอย่างทุกคะแนนแสนคะแนนล้านคะแนนมันมากองอยู่ตรงนั้นสาไม่ได้ทำ แต่ทีมงานทำมันก็มาอยู่ตรงนั้นวันนั้นยังไม่เคยขายยังไม่เคยขายได้สักของเลยค่ะแต่คะแนนมันกองอยู่ก็เปิดผังดูก็อธิบายให้ฟังพาเพื่อนมารวยก็ได้ 20% เพื่อนมีรายได้ก็ได้ 20% เฮ้ยมันดีอย่างนั้นเหรอต๋องอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวสาจะพยายามศึกษานะคะศึกษาแผน แล้วก็วันนั้นนะคะเชื่อไหมดิฉันตัดสินใจปิด PM4 ในวันนั้นเลยค่ะ เพราะเข้าใจแล้วตัดสินใจอยากทำธุรกิจคิดดูแล้วอ่ะมันน่าจะได้มันน่าจะใช่เสร็จแล้วแต่ก็ยังกลับมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อที่ว่า จะเอาฐานลูกค้านี่แหละค่ะบอกต่อสิ่งแรกที่อยากขายคือกาแฟลดความอ้วน แต่วันนั้นน่ะรูปที่จำได้น้องเบน เสื้อเหลืองตัวดำอ้วนขี้เหร่มาก แล้วจะขายให้ใคร เขย่าอย่างเงี้ย กาแฟไหมคะมีคอลลาเจนนะสารสกัด 29 ชนิดถามว่าเขาเชื่อเราไหมไม่เชื่อหรอกค่ะแม่ค้ายังขี้เหร่อยู่เลย แล้วทีเนี้ยอยู่มาวันหนึ่งก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยอยากลดความอ้วนอ่ะอยากทำธุรกิจแล้วรู้ไหมฉันทำไง ไปซื้อยาลดความอ้วนกับน้องคนหนึ่งเป้เอายาลดความอ้วนให้พี่แผงหนึ่งเท่าไหร่450เอาก็เอาอยากผอม <laughs> เสร็จแล้วนะคะก็ให้น้องเอามาปรากฏว่าที่ฉันกินได้เม็ดเดียวเม็ดเดียวจริงๆแล้วก็เก็บไว้ดูต่างหน้าจริงๆอยากจะเอามาโชว์นะคะแต่ไม่รู้เอาไปเก็บซ่อนไว้ตรงไหนแล้วกินแล้วเอฟเฟกต์มันเกิดค่ะเวียนหัวปวดหัวขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ต้องให้น้องตั๊กค่ะน้องสะใภ้เขย่าแทนวันนั้นน่ะเขย่าก๋วยเตี๋ยวนะคะขายก๋วยเตี๋ยวแทนลุกไม่ได้เลยเพราะเอฟเฟกต์อย่าไปกินนะคะ ทีนี้น้องตั๊กก็จุดประกายพี่นางทำไมพี่นางไม่กินของดีที่พี่นางเอามาตั้งขายนะกาแฟ มันก็ลดน้ำหนักได้สารสกัด29ชนิดใช่ไหมตั๊กวันนั้นที่ว่าพี่ ถ้าลดพี่นางจะได้ขายต่อได้กินสักระยะหนึ่งค่ะ มีระเบียบในการกินมากเช้าตื่นขึ้นมากินยังไม่กินข้าวกิน บ่ายกินอีกซองหนึ่งเพราะน้องเบนสั่งไว้ว่า1ซองควบคุมน้ำหนัก2ซองคือลดน้ำหนักจำได้ค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ มันไม่ได้ลดมากนะแต่มีความรู้สึกว่ามีคนมาทักอะว่าร่างเล็กลงคือสัดส่วนมันกระชับอะค่ะปรบมือให้พร้อมคอฟฟี่หน่อยค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ พอร่างเล็กลงกระชับขึ้นมีคนทัก เริ่มแล้วค่ะ น่าจะขายได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะนึกในใจนะคะลูกค้าก๋วยเตี๋ยวมาเลยค่ะขายเลยวันนั้นมีโปร10แถม1ด้วยที่ฉันจำได้คุณวาสนาจุยเพิ่มนะจากเองเคยเห็นการเปลี่ยนแปลงดิฉันตั้งแต่ต้นยันจบวันนั้นเข้ามา เอาด้วยกูเอา10กล่องกูสมัครเลยปรบมือให้นะจากหน่อยค่ะวันนั้นน่ะค่ะอันนี้คือตลาดคร่าวๆนะคะก่อนที่จะมาพร้อมมิตรเสร็จแล้วนะคะดิฉันก็ขยายตลาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเจอทีมงานพี่ประนอมเจริญสลุง ป้าเหลี่ยค่ะป้าเหลี่ยเข้ามาตอนที่มาเปิดโคกสลุงโมเดลที่เปิดเป็นทางการครั้งแรกค่ะวันนั้นเชิญป้ามาเลยกว่าจะเชิญได้นะคะป้าเหลี่ยมีหน้ามีตาในการทำประกันหนูจำได้ตอนนั้นป้ามาชวนหนูทำประกันหนูตอบป้าไปว่าถ้าหนูมีเงินฝากหนูจะไปฝากธนาคารแล้วถ้าหนูเจ็บป่วยหนูจะเอาเงินหนูไปหาหมอหนูไม่ทำประกันเด็ดขาดวันนั้นหนูตอบป้าไปอย่างนี้ใช่ไหมด้วยความมั่นใจค่ะเพราะเราไม่ชอบประกัน แต่ว่าวันนั้นป้าเหลียก็ไม่โกรธนะคะแต่พอเปิดศูนย์เราก็นึกถึงป้าป้าคะหนูเชิญมาหน่อยสิป้าบอกว่าถ้าป้าว่างป้าจะไปนะลูกหนูก็เลยตอบไปว่าป้าคะหนูก็เหมือนบวชงานบวชงานแต่งเนาะถ้าหนูเปิดร้านใหม่เนี่ยถ้าป้าไม่มาก็เหมือนขาดกันนะป้าเนาะป้ามาเซอร์ไพรส์ค่ะวันนั้นด็อกเตอร์ <laughs> ปิดรหัสให้ป้าค่ะขอบคุณด็อกเตอร์ขอบคุณป้าเหลียนะคะขอบคุณพี่ประนอมที่ทำให้เจอเราให้เจอ downline ที่ดีแล้วก็เคียงข้างกันมาอย่างนี้นะคะขอบคุณน้องตั๊กขอบคุณน้ำไหมขอบคุณป้าตุ๊กขอบคุณพี่กุ้งขอบคุณน้าหยีน้าอึ่งขอบคุณทีมงานทุกคนที่อยู่เคียงข้างสานะคะจนเกิดเป็นโคกสลุงโมเดลในวันนี้รู้ว่าทุกคนตั้งใจค่ะที่เปิดในวันนี้ เปิดไม่อยากปิดอยาก ให้มันเจริญก้าวหน้า ฉะนั้นวันนี้ ดิฉันสนธิการนะคะ สัญญากับทุกคนและทีมงานถ้ายังอยู่ด้วยกันอย่างนี้ ดิฉันจะพาทีมงานทุกคน รับรายได้วันละแสนหรือวันละหมื่น ให้จงได้เลยค่ะจริงๆ สุดท้ายนี้นะคะ ส่วนตัวดิฉัน ก็ตั้งเป้าหมายไว้ตัวเองเหมือนกันต้องไม่ต่ำกว่าเดือนละแสนไดมอนด์เท่านั้นที่ฉันฝันไว้ค่ะขอบคุณมากนะคะ